สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่ Dyrroth กันนะครับทุกคนเห็นอะไรทำไมข้อความอยู่ ทางข้างนี่ไหมเออ <laughs> ก็คือนี่แหละ <coughs> ความโหดร้ายนะก็คือ มันอะไรนะ <laughs> ก็คืออะไรกูก็คือคุณเพตั้งแต่คุณยังไม่ทันเล่นนะฮะเออก็คือ ในเกมเนี่ยมันไม่สามารถตรวจจับภาษาลาวนะคือคำหยาบคำอะไรแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันก็เป็นปกติธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับทุกคนเออเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ทันไปกด subscribe นะ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องผมด้วยนะนะก็ฝากด้วยนะอืมเป็นช่องใหม่นะเพิ่งเปิดใหม่นะช่องนี้นะอืม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่น Dyrroth กันนะ Dyrroth นี่เป็นอ่าสายนักสู้นะทุกคน นัก นักสู้นะ อ่าสามารถออกเครื่องแท้งได้นะทุกคนเออ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งก็จะเป็นการปาคลื่นพลังไปนะทุกคนเออเหมือนผมซาเหมือนผมใช้เมื่อกี้นะโอเคนะเราก็จะปรับอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยอืมเราก็เคลียร์คลิปไปนะอืมไม่มีใครมานะ Dyrroth นี่จะมี stack นะทุกคนเออก็คือถ้าหากว่ามีอ่าหลอดสีแดงอยู่ข้างล่าง ข้างล่างนะเห็นไหมทุกคนมันจะเปลี่ยนสถานะ skill หนึ่ง skill สองของเรานะโอ้โหมันเก็บไปแล้วนะฮะโอ้แกนเจอร์แตกนะทุกคน <laughs> โอ้ เราลง rank กันนะฮะทุกคนเออลง rank กันนะเนี่ยเนี่ยเออก็ใช้อีกทีหนึ่งนะเนี่ย อืม skill อ่ามันจะเปลี่ยนสถานะนะ เนี่ยถ้าฮอดเลือดเอาไว้ไม่กล้าเข้าไม่กล้าบวกนะโอ้โหแปลงร่างเป็นแมวแล้วทุกคนเนี่ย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 ก็ถือวิสิกา skill หนึ่งเนี่ยโอ้คือผมเอา เอา <coughs> เอาอะไรนะเอ็มเบลวิ่งเร็วมานะทุกคน เนี่ยเอ็มเบลนักยิงนะผมเอามานะ ทุกคนก็สามารถปรับช่วยนี่เนี่ยจังหวะนี้มันจะเอาไหมเฮ้ยมันมีอะไรนะ มันอืมมันไม่แตกว่ะ <laughs> นานานะ เนี่ยเลนล่างผมก็อยู่กับนานานะทุกคนโอ้โหนานามาเรียน เอ็กซ์ พี นะ อืมก็ได้อยู่นะผมว่านะ <laughs> เนี่ยเราจะขุดทองตรงนี้นะทุกคนเออเดี๋ยวอธิบายไปฮะก็คือมันจะมีอ่า stack นะเนี่ยเห็นไหมทุกคนถ้าหากว่ามันถึงขีดแดงแล้วก็จะมีขีดอ่าขีดแดงอีกนะมันจะเปลี่ยนสถานะเป็น skill นรกนะทุกคน เออ skill นรกแล้วถ้าเราใช้อ่า skill สองอีกครั้งนะ มันจะเป็นการกระโดดไปหาศัตรูและทำให้ศัตรู stun นะใช้อะไร skill อะไรไม่ได้เลยนะทุกคน อ่า skill สองของอ่า Dyrroth นะทุกคนเออ เนี่ย skill หนึ่งก็เป็นการปาคลื่นพลังไปนะเมื่อถือศัตรูจะทำให้ศัตรูนะ slow นะทำเป็นว่าเล่นไว้นะ อ่าจะ slow เป็นอ่า slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินะถ้าใครถือนี่จังหวะนี้แม่งก็ชาร์จไปดิครับโอ้ยแปลงร่างเป็นแมวก็ได้นะเราได้หนึ่ง kill นะทุกคนเนี่ย skill สามก็จะเป็นการชาร์จนะทุกคนเออการชาร์จนะ ก็ประมาณนั้นนะทุกคนการชาร์จในเมื่อศัตรูฮีโร่นะที่อยู่ในบริเวณการชาร์จนั้นจะเป็นการ slow ไปในตัวเลยนะทุกคนเออถ้าใครออกไม่ทันนี่บอกว่าแตก <laughs> แตกเลยนะเออเรียกเพื่อนมาเอาเต่านะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมสถานะเราก็ใช้อีกครั้งนะ skill สองเนี่ยมันจะเป็นการกระโดดไปหาศัตรูด้วยนะ เนี่ยถ้าหากว่ามัน ถึงขีดแดงนะ อยู่ข้างล่างหลอดเลือดผมนะมันจะเปลี่ยนสถานะเป็น skill นรกโอ้ก็ชาร์จไปดิครับโอ้จังหวะนี้โอ้โหนานานาจะแตกโอ้ผมนี่แหละจะแตกโอ้โหแตกนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะเรานักสู้นะอืม อ่าคะแนนเราก็หนึ่งหนึ่งนะทุกคนเนี่ย แล้วก็สกอร์ทีมเนี่ยมันอ่าแล้วนะหกสี่นะ ก็ถือว่าสูสีนะทุกคน ฝั่งนั้นนะมีนานานะนานาก็คือเกรียนมากนะทุกคนเนี่ย อืม ทุกคนก็สามารถไปปรับใช้ Dyrroth กันได้นะ เนี่ยโอ้โหแปลงร่างเป็นแมวนะ <laughs> นานานี่แม่งโคตรเกรียนนะทุกคน เนี่ยเออ เลนกลางให้อ่าแกนเจอร์นะแกนเจอร์โอ้โห แกนเจอร์อยู่เลนกลางนะทุกคนนานาไม่ไปนะผมว่ามันเล่นเล่นกันยังไงวะไม่รู้นะ <laughs> เออ เนี่ยเราก็จะฟาร์มไปนะอืมก็เราก็โยกค่อยๆเฮ้ยแกนเจอร์จะแตกนะทุกคนแกนเจอร์จะแตกนะเดี๋ยวผมจะหลอยมันนะไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้ยมันดูว่ามันจะเห็นนะทุกคนโอ้โหนึกว่าจะชาร์จโอ้โหก็เปิด skill สองแล้วก็จิ้มไปดิครับปืบนี่แตกเลยฮะ โอ้บอกเลยว่าโหดนะคาถาเนี่ยแนะนำให้เอาเป็นสาบเป็นหินเฮ้ยเราจะแตกนะต้องออกมาก่อนนะโอ้เปิดเนี่ยไงมันก็ cooldown slow ไปดิครับเฮ้ย ก็ได้ kill ไปนะฮะทีมเราได้ kill ไปนะฮะอืม เนี่ย ความ ความโหดของมันนะก็คือมันจะแปลงอ่ามันจะเปลี่ยนสถานะ skill หนึ่ง skill สองนะเป็นสถานะ skill นรกนะ กลายกลายเป็นสถานะเกียร์นรกเออเนี่ยไงเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะเป็นเกียร์นรกนะถ้าหากว่าอ่า stack มันนะ ถึงอ่า มันเป็นขีดแดงนะทุกคนเนี่ยอืมเราก็ใช้ไปเลยนะเพื่อความรวดเร็วในการเคลียร์ creep นะการเคลียร์ creep ก็เร็วอยู่นะทุกคนเออ ไม่ต้องห่วง skill นะทุกคนก็คือ อ่า skill สามเออเกียร์สามเนี่ยทุกคนไม่ต้องห่วงเกียร์สามนะไม่ต้องห่วงอ่าต้องใช้ใช้ได้เรื่อยๆนะทุกคนเออเพราะว่ามัน cooldown เร็วนะประมาณสามสิบกว่าวินะทุกคนเออ เนี่ย ก็ใช้ได้ตลอดนะเดี๋ยวเราจะเอาเต่านะ อาการเอาเต่านี่เฮ้ยจังหวะนี้โอ้โหนี่ไงนี่ไงจะเอาเปล่านี่โอ้โห ได้เวกซน่าได้ kill นะโอ้โหเสียบไม่ถึงนะทุกคน เออทุกคนต้องเล็งให้แม่นนะทุกคนโอ้โหมือพลาดเลยเมื่อกี้เนี่ยถ้าถึงแล้วผมก็ได้ kill นะ เออก็ไม่เป็นไรนะเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีนานานะเดี๋ยวเปิด skill สองแล้วเปิดแม่ง skill หนึ่งโอ้เจอตีนแมวทุกคนโอ้โห slow ไปเลยโอ้ยมันยังบ่ตายมันแปลงร่างเป็นแมวเล่นหนีทุกคนเบื่อนะนะ ตอนนี้แหละทุกคนมันบ่แตกนะทุกคน <laughs> เออ เฮ้ยเวกซาน่าเฮาเวกซาน่าเฮาโอ้ยวอกวอกวอกงานมันบุกล้าเข้ามานี่เข้ามาทึกชาร์จหรือได้ เออ เนี่ย โอ้ดูมันมันบุกล้าเนาะมันบุกล้าแบบม่วงนะเพราะว่ามันหัวเฮ้ยจังหวะนี้บักแกนเจอร์เนี่ย เสียบไปโอ้แกนเจอร์สิแตกทุกคนเบิ่งนะแกนเจอร์สิแตกนะเขาก็หลบหลีกได้นะเนี่ย skill สองนี่ สามารถใช้ได้ แบบ พุ่งไปหาหรือว่าไฟศัตรูก็ได้นะหรือว่าหลีกหนีก็ได้นะทุกคนเออ สามารถใช้ได้เยอะนะปรับใช้กันนะฮะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเป็นตัดเลือดนะ เพื่อเพื่อความอึดนะทุกคนเออเราจะออกเป็นตัดเลือดนะ เนี่ยได้แล้วตัดเลือดนะตัดเลือดนักสู้นะทุกคนแทงก็สามารถใช้ไอเทมตัวนี้ได้นะทุกคนเออ เนี่ย เปิดไปเนี่ยเราก็ใช้ไปนะมัน cooldown เร็วมัน cooldown ประมาณสามสิบกว่าวินะสามสิบวินะทุกคนเออเราจะออกเป็น เกาะนะมีเกาะด้วยนะตัวเนี้ยไอเทมตัวนี้ถ้าเราจะตายนะมันจะมีเกาะให้เรานะทุกคนเออเดี๋ยวเราจะโยกไปเลนบนกันนะเหมือนเห็นอาดัสแวบๆกับเกนเจอร์นะทุกคน อ่าเราจะมากับอากัสนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่มีเราก็เคลียร์ creep นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อจะให้ creep เราดันมาเร็วไงเออเนี่ย ก็เคลียร์ creep ไป ตาม step นะถ้าใครออกมานี่ไม่รอดนะเพราะว่าผมมีคาถาอะไรครบเซตนะ <laughs> ผมอ่า cooldown แล้วนะสาบเป็นหินนะ อ่าคาถาแนะนำให้เอาเป็นสาบเป็นหินนะหรือว่าเอาเป็นฟาร์มก็ได้หรือว่า flicker นะ flicker นะส่วนมากเห็นเพื่อนๆเอา flicker กับ สาบเป็นหินนะทุกคนเออเพราะว่ามันจะ อะไรนะมันจะครอบคลุมง่ายนะมันจะฆ่าได้เร็วนะฆ่าตัวบางๆได้เร็วนะ ก็คือเราใช้ skill สองแล้วก็บีบ skill สองอีกครั้งนะ skill สองบีบ skill สองอีกครั้งแล้วก็เปิด skill หนึ่งแล้วก็เปิดสาบเป็นหินเนี่ยนะแล้วก็ชาร์จไปเลยเนี่ยมันก็ได้นะทุกคนเออมันโหดๆนะมันไม่ใช่เล่นนะ แต่ว่าตัวเคาน์เตอร์มันก็มีอยู่นะเออบอกเลยว่ามีมันตัวมันบางอยู่นะเดี๋ยวหรอกแต่ว่าเราต้องเข้าให้เป็นเฮ้ยจังหวะนี้เอาแฟรงโก้เข้ามาลึกฮะเอาหูได้ kill ฮะ นี่ มดโคบเราได้ kill นะทุกคนเนี่ยปั๊บแล้วก็บีบอีกครั้งนะเนี่ยมันจะเป็นแล้วก็ใส่สเกียร์หนึ่งนะมันจะเป็นการ slow ไปในตัวนะเฮ้ยแกนโจ้มึงบอลอดบัดนี้มึงบอลอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เตกนะฮะโอ้มาดิครับมาดิครับเอามาเอ้ยมาเอาลอยมาจริงๆเปล่าโอ้ไม่ลอยฮะ เออลอยหลอกนะ เดี๋ยวจะเปิดชาร์จไปอีกครั้งโอ้โหเอาก็เอาดิเอาดิเอาดิเนี่ยไม่กล้าบวกฮะผมบอกอะไรไม่กล้าบวกนะเอาก็หนีดิ <laughs> เออ Dyrroth กับอ่าอาดัตนะถ้าเดียวๆกันนะถ้าคนเล่นเป็นนะ Dyrroth ไม่ไหวอาดัตนะทุกคนเออแต่ แต่มันขึ้นกับจังหวะนะบางครั้งมันก็ไหวนะไหวเพราะอะไรเพราะออกไอเทมป้องกันไงเออเราต้องออกไอเทมป้องกันอาดัตด้วยนะมันก็ไหวอยู่นะแต่ว่าต้องขึ้นกับจังหวะนะทุกคนเราจะเคลียร์ creep ไปนะเนี่ย ไม่ต้องห่วง skill นะก็ใช้ไปเลยเนี่ยเออ เปิด skill หนึ่งไปนะเคลียร์ creep ก็เร็วอยู่นะเนี่ยเอาเรื่องอยู่แล้วทุกคน <laughs> มีอ่าโอเคเราจะออกอ่า ไอเทมป้องกันนักยิงนะเนี่ยเกาะอันนี้นะ เนี่ยเออเราจะออกตัวนี้ก็คือ อ่า carry นะเป็นนักยิงนะยิงเราไม่เข้าเลยนะ มันไม่มาหรอกว่ะเฮ้ยเอาจริงๆเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวผมไปหาคุณเองเดี๋ยวชาร์จให้เลยเนี่ย ชาร์จแม่งเลยโอ้โหไม่ทันนะเวกซานาเก็บไปได้เนี่ยเปิดอีกครั้งนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยเอาเป้าเอาเป้าโอ้โหจับตบนะฮะโอ้โหผม stun นะทุกคนเนี่ย เออดีนะอากาศเก็บไปได้นะทุกคน <laughs> เออสกอร์ผมก็สี่หนึ่งหกนะไม่ธรรมดานะทุกคน <laughs> ขึ้นกับทีมด้วยนะเออ เนี่ย โอ้แกนเจอร์แกนเจอร์อะไรทำไมโหดขนาดนี้นี่ถือชาร์จนะทุกคน <laughs> เป็นไงอ่ะถือชาร์จอ่ะเออจังหวะนี้ก็บีบอีกครั้งนะไม่ถึงนะเลนไม่ถึงนะทุกคนเออ เนี่ยอืม โอ้แปลงร่างเป็นแมวระวังระวังด้วยเฮ้ยทีมโอ้โหผมเกือบถือเฟงโก้ดึงนะทุกคน <laughs> โอ้เกือบตุยนะทุกคนถ้าดึงถึงนี่ตายนะ <laughs> ถ้าดึงถึงนี่ตุยนะบอกว่าข้างในนะมีเยอะมีครบทั้งห้าตัวเลยนะ ดึงไปนี่ทั้งตบทั้งสตาร์ทถือก็เอาง่ายๆคือหมดทุก skill อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะตีลอสกันตรงนี้นะลอสต้องเป็นของเรานะทุกคนเนี่ย โอเคฮะได้ไปฮะมอสคูปได้ไปฮะทุกคน เอามันจะมาเปล่าเดี๋ยวเราจะไปอ้อมมันนะเหมือนจะมีอาดัตนะ เนี่ยเนี่ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เปล่าโอ้โหอยู่เลนล่างนะคุณ เฮ้ยเฮ้ยเอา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  เฮ้ยเปิดแล้วก็แป๊บไปอีกบาทนึงเปิดชาร์จเข้าไปโอ้ยอากาศได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าไม่ยิงแตกนะจะบอกเลยโอ้โหต้องเข้านะต้องบวกนะทุกคนปึ๊บปึ๊บดีด skill สองอีกบาทนึงเนี่ยได้ kill นะโหโคตรโหดนะอ้าวมา warp อะไรตรงนี้โอ้โห โอ้มีการ warp ในป้อมนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห warp โชว์อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห warp โชว์แกนเจอร์เดี๋ยวเจอนะ เออเนี่ยแตก <laughs> โอ้ตะโกตะกัดเก็บไปได้นะก็ warp โชว์ไงโอ้ทีมเราก็ warp โชว์เหมือนกันนะ <laughs> เออ เนี่ยโอ้ย stun นะทุกคนถือตีนแมวเหยียบนะ <laughs> หนีกันไปแล้วก็เปิด skill หนึ่งนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะบอกเลยว่าเดินเกือบไม่ไปอ่ะทุกคนเออโอเคเราได้ item ตัวนี้มาแล้ว carry ยิงเราไม่เข้านะทุกคน ทุกคนก็สามารถไปปรับไซส์กันได้นะทุกฮีโร่นะใส่เกราะตัวนี้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นนักฆ่านะก็ใช้ได้เหมือนกันนะเออ เนี่ยโอ้เราจะบอกเพื่อนๆนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนไอเทมกันนะเออออกไอเทมมาเกาะตัวนี้นะเพื่อป้องกันนานานะ หรือว่าเกาะทองก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยเราจะดักตรงเนี้ยนะ เอาอีกแล้วนานาตัวเกียร์เลยนะเข้าไปนี่คือตัด skill แปลงร่างเป็นแมวเลยนะทุกคน <laughs> ผมก็ยังไม่เข้าไปนะผมก็จะลี่ๆอยู่แถวนี้แหละ โอ้ยเปิด map มาแล้วโอ้เราต้องเข้านะต้องบวกนะโอ้ชาร์จอุ้ยชาร์จโอ้ไม่ได้ฮะโอ้ต้องหนีฮะทุกคนโอ้หนีหนีหนีโอ้โหหนีโลดเฉยทุกคน <laughs> เนี่ยนะฮะถ้าเราไม่ออกไอเทมตัดเลือดนะเราตุยตั้งนานแล้วนะทุกคนแล้วก็ไอเทมกันนักยิงนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะดูดเลือดนะ มันดูดเลือดอยู่แล้วนะทุกคนเออคือมันดูดดูดเลือดอยู่แล้วนะ เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลับบ้านนะเออเอาง่ายๆไม่ต้องกลับบ้านนะก็ได้นะ ตั้งแต่ต้นเกมหา late game ผมกลับบ้านแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะเห็นไหมการเงินผมนำนะว่า อย่ากลับบ้านเยอะนะเนี่ยเอาเพื่อนบวกแล้วเราก็ต้องเข้าอ้อมๆนะ มีใครหลุดเปล่าโอ้โหถ้าไม่มีใครหลุดนะ <laughs> ถ้าใครหลุดออกมาทางนี้เนี่ยบอกเลยว่าบรรลัย เนี่ยเราก็จะเดินนะครอบคลุมอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมสถานะ skill เราจะเปลี่ยน เนี่ยเราก็เปิดฉาบเป็นหินเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหม ถ้ามีตัวบางถือนี่บอกเลยว่าตุยเลยนะ โอ้แฟงโก้โอ้โหอากาศเรา โอ้อากาศถึงดึงไม่เป็นไรดีเปิด ulti เราก็เข้าไปดิโอ้โหเราก็ก็หมายว่าเข้าไปปวดนะ <laughs> โอ้จะแตกเอานะเออจะแตกเอานะทุกคนเนี่ย เราก็ต้องล่อๆมันออกมานะอย่าไปเข้าตรงนะก็ป่วนๆแถวๆนั้นนะนะ แล้วก็ใช้ skill สองนะเพื่อเป็นการหยอกล้อนะทุกคนเพื่อเป็นการล่อแร่อ้อแอ <laughs> เออจะเข้าก็ไม่เข้าจะออกก็ไม่ออกจะตีก็ไม่ตีนะเราก็ทำสไตล์แบบนี้นะผมก็ป่วนๆไปนะ เผื่อมีตัวเผลอนะโอ้ยอากาศลอยมาแล้วทุกคน เราก็จะโฟกัสป้อมนะเราเจาะป้อมเลยนะทุกคนเฮ้ยเจาะป้อม <laughs> โอเคนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับฮีโร่ Dyrroth นะเล่นการเล่นก็จะเล่นประมาณนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน